4 3 2 1 งานฤดูหนาวงานกาชาดจังหวัดพะเยาของเราเกิดขึ้นแล้วใช่
โอ้โห
ใช่ ใช่ มีความสุขไหมคะ มีความสุขขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
ครับในช่วงนี้นะครับทางท่านประธานในพิธีได้กดปุ่มเปิดป้ายแล้วพลุนะครับก็ได้ แสดงให้ท่านได้เห็นความสวยงามแล้ว แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีกลองสะบัดชัย
ค่ะ
เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในพิธีเปิดในวันนี้ครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่เริ่มต้นนะคะวันแรกปฐมฤกษ์ของงานฤดูหนาวสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยานะคะประจำปี 2558 หรือที่เราเรียกว่างานกาชาดจังหวัดพะเยานะคะ
ครับช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึง พี่น้องทุกท่านนะครับได้ร่วมชมการแสดงในช่วงพิธีเปิดในครั้งนี้ครับ ครับช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับได้รับชมการแสดง ในช่วงพิธีเปิดด้วยนะครับ
ค่ะ
ขยับมาด้านในครับ
เดี๋ยว เราต้องขอบอกว่ามีการแสดงชุดไฮไลท์เลยนะคะแต่ตอนนี้นี่ก็จะเป็นการแสดงกลองสะบัดชัยค่ะ
เชิญเลยครับ ครับ ครับคือตอนนี้บันได ก็สามารถนั่งได้นะครับเชิญเลยนะครับ
ค่ะตามสบายเลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับขอเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ ได้ร่วมกันรับชมการแสดงในชุดพิธีเปิดนะครับชื่อว่าวิถีงามภูกามยาวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ชมการแสดงมินิแสงสีเสียงแน่นอนครับ
พวกเรารู้สึกมีความสุขเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
อีกสักครู่นี้เราก็จะ เมื่อสักครู่นี้นะคะพวกเราก็ได้รู้สึกเป็นถึงความอลังการความสมเกียรตินะคะในการเปิดงานในวันนี้นะคะ
ครับ
โดยท่านประธานในพิธีนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านศุภชัยเอี่ยมสุวรรณนะคะและท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาของเรานะคะท่านปัทมาเอี่ยมสุวรรณได้ร่วมกับ
ก็
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาทั้งสองท่านนะคะท่านนิมิตวันชัยธนวงศ์นะคะท่านสรธรสันทัศน์ค่ะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านเลยนะคะ
ครับ
ทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งในส่วนของคณะกรรมการต้องขออภัยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาแล้วก็ในส่วนของอาสากาชาดจังหวัดพะเยานะคะวันนี้สวยงามอลังการแล้วก็เป็นมิติใหม่นะคะที่มีการจัดงานณสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาท่านวรวิทย์บุรณสิริ นายก
นายกองค์การบริหาร
เทศมนตรีเมืองพะเยานะครับท่านกุลศินี
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านวรวิทย์บุรณศิรินะคะก็สนับสนุนเยอะเลยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ <laughs> ผมตกใจตก